เลดโอ๊กนะคะ อุ้ย ทุกคลิป ได้ไปแล้วนะคะ นี่จ้า ขนมจีนนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานะคะเป็นปลาที่มันเป็นปลาหนึ่งดึงที่เอาไว้ทำทอดมันนะนะคะนี่ วันนี้ทานกับผักสด นะคะ มีอะไรอ่ะเอ่อ อันนี้ผักอะไรนะผักสลัดอะค่ะอ่าแล้วก็ อันนี้ red oak นะถ้าเอ๋จำไม่ผิดนะคะ เออน่าเป็น red oak แล้วก็เอ่อแตงกวา ไข่เค็มนะคะ ใบโหระพามะเขือ ถั่ว แล้วก็ ถั่วพู ทานกันเลยดีกว่าค่ะ กินได้เรื่อยๆจริงๆนะคะขนมจีน นี่วันนี้เอ๋ใส่พริกป่นหน่อยหนึ่ง ทานด้วยกันนะคะ กลัว นับครั้งได้เลยนะคะ ที่ทานขนมจีนแล้ว กินขนมจีนแล้วคือเส้นไม่ดีดไม่ดีดใส่เสื้อไม่ดีดเข้าตาอย่างเงี้ย ชื่นใจ ใส่พริกป่นเพิ่มไปด้วยนะคะ อืม คือบริเวณโซนเนี้ย <coughs> ตอนเนี้ย คือเป็น อันนี้ไปแล้วอะงานศิลปะไปแล้วอะ <laughs> รอไก่อบไม่ไหวนะคะ เลยผ่า ไข่เค็มมาทานด้วย เขียวหวาน กินกับไก่ทอดก็อร่อยเนาะ ขนมจีนเขียวหวาน ไก่ทอดไก่อบได้หมดเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตน ขนมจีนต้องทานกับผักเยอะๆเนาะ แตงกวาค่ะ ไปกินข้าวซอยทีไรนะเสื้อนี่เลอะเทอะไปหมดอะเอะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อความอร่อย <coughs> เรายอม แล้วก็แปลก เวลาไปทานอะไรที่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยจะชอบใส่เสื้อสีอ่อนสีขาวอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง เลดโอ๊กนะคะ อุ้ยอุ้ย เพื่อนๆคงชินแล้วอะ อร่อย ชื่นใจ โหระพาเก็บหน้าบ้านค่ะ อร่อย ว้าว กิน เผ็ด แตงกวา ถั่วพูฮะ อ่อนๆ กลางวันทำอะไรทานกันเลยเพื่อนๆ บางทีเราก็ไอ้นี่เนาะ อยากทานแบบว่า จานเดียวจบอย่างเงี้ยเนาะ อืม มะเขือ ลืมเอามีด ฟันมาค่ะ อืมอ่อนๆเลย เพื่อนๆที่อยากได้น้ำแกงที่มันเป็นสีออกนวลๆแบบที่เอ๋ทำนะคะก็คือใช้พริกสองสีนะเหมือนเดิมนะคะ ไปหาดูได้ตาม คลิปเขียวหวานที่เอ๋ลงไว้นะคะ ใช้ทั้งพริกสดสีเขียว แล้วก็ใช้ทั้งพริกจินดาแห้งนะคะ ผสมกัน อยากให้ แดงมากน้อยแค่ไหน เขียวมากน้อยแค่ไหนก็ สัดส่วน รสต่างกันไปนะคะ หน่อยจะแบบ ชอบสีให้มันออกนวลๆติดเขียวนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เขียวแบบ เขียวไปเลยอย่างนั้นนะคะ ให้มันออกนวลๆนะคะ อร่อย จริงๆคิดอะไรไม่ออกนี่น้ำยา น้ำยากะทิ น้ำยาอย่างนี้นะคะ แล้วเอาเนื้อปลากระป๋องเนาะ เอาเนื้อปลากระป๋องโขลกใส่ในน้ำแกง แค่นั้นก็อร่อยแล้วนะคะ อืม <coughs> เล็บดำ จิกตัวมะเขือ อ่อนมาก ใบสวยงามมาก ทานเสร็จแล้วก้านเราก็ไปปักๆไว้มันก็ขึ้นอีกอะ หมาน้อย เป้าไอ้ทั้งวัน ไม่ยอมไปไหน ชื่นใจ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมจีนนะคะ ตัวเขียวหวานลูกชิ้นปลานะคะ ใครว่างก็หาทำทานกันเนาะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยมาก